สวัสดีครับ ผมสมชาย Anajak Racingwheel นะครับ วันนี้มี full set มาให้เราจัดทรงให้ครับ จะเป็นกระบะ ดีแม็ก ปี สองพันสิบสอง อ่า ดูทรงก่อนว่าตอนแรกรถมาเป็นยังไง คันนี้ได้มาจัดทรงที่ร้านเราตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยนะ จะมีล้อยางเบรกโช้คชุดใหญ่เต็มระบบเหมือนเหมือนกัน แล้วก็คันเนี่ยเขาบอกว่า อ่าเขาได้เหมือนแบบวัยรุ่นเริ่มโตอ่ะ พอได้ขับได้ใช้งานได้อะไรแบบขี้เกียจหยอดแล้วพี่ ผมอยากจัดทรงใหม่ให้มันเป็นแบบว่า อ่าลูดหลุมได้แล้วก็พวก ผู้ยงผู้ใหญ่พ่อแม่นั่งสบายแบบไม่ต้องไม่ต้องมาคอยหยอด ไม่ต้องมาคอยชะลอเนินอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลย ปรึกษาเราว่าอ่าอยากได้ที่มันขับลูดได้ลุยได้ แต่ว่าเป็นสไตล์แบบ แอบซิ่งนิดๆอยากรู้ไหมแอบซิ่งนิดเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเขาจัดเป็น full set อะไรบ้าง นี่มาดูกันเลยว่าชุดใหญ่แค่ไหน นี่ครับเลย ชุดใหญ่เลย อ่า อันนี้ก็เบ็ดเสร็จงบประมาณแสนกว่าบาทจบเลย จบที่ร้าน Anajak Racingwheel โคราชได้เลยนะครับ อ่า อันดับแรกก่อนเลยครับ จะเป็นล้อ ล้อจะเป็น Lenso Performing เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ อันนี้จะเป็นรุ่น Venom ห้า สเปคก็จะเป็นกว้างแปดนิ้วครึ่ง ออฟสามสิบห้า ขอบ สิบแปด เป็นสีดำนะสวยป่ะ มิติมุมมองมีฝา ฝากลางเป็นคาร์บอนด้วย อ่า step ต่อไปจะเป็นยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี ไซส์ยางจะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด อันนี้ก็เน้นนุ่มเงียบใช้งาน ลายสปอร์ตเกาะถนน อ่า ชิ้นต่อมา ถ้านุ่มเงียบใช้งานก็ต้องคู่กับ Profender หน้า Quintelli หลัง piggyback ตัวนี้เป็นจุดขายเลยนะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ว่านิ่มหนึบเกาะถนน feel เหมือนนั่งก้อนเมฆเลย การันตีนะครับ อันนี้แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม อ่า ชิ้นต่อมาเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นก็คือเบรกสำคัญมากตัวนี้ จะเป็น หก pot รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเหมือนกัน อ่า ชิ้นต่อมาจะเป็นนี่กรอบป้ายทะเบียนเม้งซัง แล้วก็มีพวกขาวัดบูธอะไรประมาณนี้อะไรกระจุกกระจิก แล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันว่าจะสวยจะหล่อแค่ไหนแล้วเดี๋ยวท้ายคลิป ผมจะมาดู fitment ให้ดูชัดๆอีกทีว่าทางร้านเราจัดทรงได้วัยรุ่นชอบหรือเปล่า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ไปประกอบกันดีกว่า
Flow lava, don't step on the floor.
ไป
We ain't for playing no games. Look in the mirror, keep saying my name. I never listen to nothing that anyone told me, cause they all said stay in your lane.
Look at the mighty have fallen. Look at the system collapsing. And all of our heroes are ashes.
I'm a, I'm a, I'm an underdog, I'ma walk it out. We ain't tryna talk with them, bark it out. And my part from the start, then we took the crown. Shit hit the fan, gon' hit the ground. Set in a minute, we'll wipe the floor. One world to win and we're in for all. No gods above, so we'll take the roll. We'll fire the guns, we'll lock it low. Yeah, no time for the haters, no stasis. Got demons to slay, ain't no statements. I was born for the game, they can't take it. I'ma reign every day, now they crave it. Red light, but we racing, no basics. No rest, but we fight, no vacation. Put it all on the line, risk damnation. This my redemption, salvation.
Look at the mighty have fallen.
อ่าก็ประกอบเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ All New D-Max ลำนี้ มาดูนะครับว่าลูกค้าจัดทรงจากที่ร้านแล้วหล่อแค่ไหน ทางร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชจัดให้ อยากได้ fitment แบบไหน อยากได้การใช้งานแบบไหนปรึกษามาได้ครับอ่านี่เลยครับ เรื่องล้อก็เป็นล้อเลนโซ่แท้นะครับตัวนี้ แล้วก็ส่วนยางก็เป็น Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี ลูกค้าบอกว่าอยากได้ step แบบว่าใช้งานแล้วก็บรรทุกของหนักทางร้านเราก็เลยจัด fitment ให้ประมาณนี้ เพราะว่าคันนี้เขาจะไป บรรทุกทุเรียนประมาณตันถึงตันครึ่ง เราก็เลยจัดจัดทรงให้อยู่ประมาณนี้ สี่นิ้วสอดนะครับอ่าแล้วก็ข้างหน้าก็ประมาณสี่นิ้วสอดเช่นกัน แล้วก็ส่วนช่วงล่างตั้งโจทย์มาว่าอยากได้โช้คที่นิ่มหนึบเกาะถนน แล้วก็ใช้งานแบบมีประสิทธิภาพคุ้มราคาเราก็เลยแนะนำเป็น ชุด Profender หน้า Queen Series หลัง Piggyback ครับ จบสุดครับตัวนี้อ่าแล้วก็มีส่วนสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยครับเบรก เอ พี Racing ตัวนี้จะเป็นจานสามห้าห้าแล้วก็เป็นปั๊มเบรกหก pot จะเป็น pot เล็ก pot กลาง pot ใหญ่อ่า ตัวนี้ก็ใส่ไปก็เห็นผลครับ เพราะว่าการขับขี่เพื่อความมั่นใจในย่นระยะการเบรกจากสมมุติว่าเราเบรกอยู่ที่อ่าสี่ร้อยเมตร ใส่เบรกตัวนี้ไปอาจจะเหลือแค่ สามร้อยเมตร หรือ สองร้อยห้าสิบเมตร อะไรประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากสนใจติดต่อทางร้านก็ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่างให้ครับอ่าช่องแรกก็ตอนนี้ก็มี TikTok สมชายอาณาจักรล้อซิ่ง แล้วก็ Facebook สมชายอาณาจักรล้อซิ่งแฟนเพจอาณาจักรล้อซิ่งโคราช ไอ จี สมชายอาณาจักรล้อซิ่งครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า แปด สอง สอง ศูนย์ สำหรับใครที่อยากสนใจจัด fitment แบบนี้ก็นึกถึงเราครับ อยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมาอาณาจักรล้อซิ่งเจ้าหอโคราชสวัสดีครับ
Cold in my heart, but I'm holding my nerve. Counterattack is my turn. I'll be the one leading masses. Hard at the dirt, I'm the last one standing. Cause we put all that work into action. Try and keep up, but you never gon' catch us.
Look at the mighty have fallen.